สวัสดีครับ คุณลูกค้าผู้มีอุปการะคุณนี่คือบรรยากาศบุฟเฟ่ที่ร้านไฮโซซูชิ หรืออารุอิตูทองหล่อ อันนี้อยู่ที่ไฮโซนะครับ บุฟเฟ่หัวละ พันหกร้อย ลดเหลืออยู่ หนึ่งพันเจ็ดสิบ บาทเน็ต ใครชอบแบบนี้ก็แวะเวียนมาครับผม ถ้าเป็นที่อารุอิซูชิจะมี สาม ราคานะครับ หกร้อยสี่สิบเอ็ด บาทเน็ต หกร้อยเก้าสิบเก้า บาทเน็ต และก็ หนึ่งพันเจ็ดสิบ บาทเน็ต ใกล้ที่ไหนไปที่นั่น บุฟเฟ่ก็จะเสิร์ฟเป็นชิ้นชิ้นชอบหนาหนาก็บอกข้าวน้อยๆ อาหารสั่งเป็นชิ้นนี่แหละครับ ซึ่งต้องยอมรับว่าบุฟเฟ่เรานะครับจะวุ่นวายมาก เพราะลูกค้าแล้วแต่คนจะสั่งบางคนชอบเยอะๆแบบนี้ มากัน หกเจ็ดท่านมากันสิบหรือบางคนมาท่านเดียวก็จะสั่งกระจุกกระจิกแล้วแต่นี่คือความสนุกความคึกคัก ความสุขของคุณลูกค้า ใกล้ที่ไหนไปที่นั่น ขอบคุณลูกค้าที่แวะมาอุดหนุนกัน